สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการถอดยอดของต้นห่อเงินห่อทอง ปกติเขาบอกว่าช่วงฤดูนี้นะฤดูหนาวเขาบอกว่าต้นไม้ที่เป็นตระกูลบอนเขาจะไม่ค่อย ถอดยอดเนาะ เขาจะลงโคนไปเลี้ยงที่โคน จะออกหน่อออกใบอีกทีก็ประมาณ สิ้นฤดูหนาวเนาะ มาดูตัวนี้ต้นนี้ออกยอดเนาะตัวนี้โตเต็มวัยแล้วนะครับ ก็ความสูงก็ประมาณ50เซนติเมตรทีนี้ถอดยอดแล้ว กำลังจะถอด เป็นใบออกมา กว่าจะเป็นใบก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันครับ กว่าจะเป็นใบอ่อนเนาะแต่ว่า เวลาถอดยอดออกมานี่มันคล้ายๆกับ หัวพญานาคครับเป็นเกลียว ก็รอดูใบนะครับ แต่ว่าต้นห่อเงินห่อทองรู้สึกว่าจะออก หน่อยากเนาะ ไม่ค่อยจะให้หน่อเท่าไหร่เราเวลาเรามีหน่อเราก็เอาไปขยายพันธุ์นั่นแหละ แต่สังเกตดูไม่ค่อยให้หน่อเท่าไหร่ แต่ต้องรอนะคงเป็นประมาณ ปีต่อไปนะครับให้โตเต็มที่หรือ ต้นแก่เต็มที่แล้วนะครับถึงจะออกหน่อมาให้ เพิ่งมีหน่อเดียวที่ขยายพันธุ์ได้ครับ มาดูต้นแรกเนาะมันมีสองต้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่สอง รู้สึกว่าจะถอด ยอดพร้อมกันเลย ใบนี้ก็มีอยู่1 2 3 4 5 6ถอดยอดใบที่7เนาะครับแต่ว่าอีกใบที่7ใบแก่สุดก็ ต้องตัดทิ้งนะครับ ต้องตัดทิ้งออก ให้เขาไปเลี้ยงใบใหม่ หน่อใหม่นะครับ ใบนี้เนาะครับ ต้องตัดทิ้งแล้ว เดี๋ยวหากรรไกรมาตัด ไปดูต้นที่สองกันนะครับ ต้นนี้ความยาว ความโตไม่เท่าต้นแรกเนาะ อาจจะต้นเล็กกว่า ต้นนี้มีอยู่กี่ใบดีเนาะครับ1 2 3 4 5 6 7ใบเช่นกันนะครับ7ใบ1 2 3 4 5 6 7ใบที่7กำลังถอดยอดเหมือนกัน นี่ มันจะออกไปจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้หน่อแล้วเนาะครับให้หน่อให้ต้นนึงเล็กมาต้นหนึ่ง เอาไปขยายพันธุ์แต่ว่ามัน ระวังอย่างหนึ่งคือไก่เนาะไก่ชอบมากัดมาเขี่ย มาจิก ทีนี้ก็เหลือแต่ ใบ ถูกไก่จิกไปนะครับเหลือแต่โคน รอถอดยอดใหม่อยู่ ต้นเล็กครับ ต้นนี้มี2ต้นแต่ว่าที่ให้ พันธุ์ใหม่หน่อใหม่ก็มีต้นเดียว ก็ต้องรอไปอีกนั่นแหละเนาะครับ รออีกประมาณสัก คงเป็น สิ้นฤดูหนาวครับช่วงนี้เขาบอกว่าต้นไม้ ตระกูลบอนมันจะออกโคนเนาะครับมันจะให้โคนให้ เป็นที่โคน มันจะเป็นหัวเนาะครับแล้วต่อแตกหัวออกมาทีนี้เราก็ เอาตรงหัวมา ตัดนะครับให้ได้รากมาด้วยแล้วก็มาเพาะใหม่ อะไรประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับจะได้อัปเดต ต้นห่อเงินห่อทองสวยๆมาให้ชมกันอีกเนาะ